นีกำลังจะอ่อช่วงเวลาการเป่าเค้กนะคะกำลังจะจุดทีนี่เขาซื้อมาให้ภรรยาเขาโออ้ก็ i okay. okay. Hey. not tell anyone I could I do all right then, no, okay? Wow. I not say anything, okay? No problem. Oh, okay, really? Yeah. Who oh. oh. would have Jeff? I never thought you looked a day already. To you! Oh, yeah. Happy birthday to you! <laughs>

มีคขอให้ม oh, ีความตุขนะคะรักกันยืนยาวเอาไหมกินเค้กับยาไหมคะอ๋อเขาโทรมาใช่ไหมใช่มีลูกสาวมีหลานสาวโทรมาจากเมืองไทยด้วยโอเคค่ะเดายดอเอว and b e f o r Guys, just before we cut it, thank you. Okay. okay. Just before we cut into the guys. <coughs> <and>, uh, <coughs> <coughs> thank you all for coming and, and for Ange's birthday. It's, a, it's lovely, it's lovely for Ange, it's lovely welcoming. And I thank you all for coming. And can I say for Ange, uh I'll just to wake up โอ้กูดเยี่ยมลยคี่ปร์เนะคะตอนนี้ปอกเค้กแล้วนะคะ ก็จะตัดเค้กค่ะสามีเขาน่ารักนะสามีพี่อภิญญาน่ารักมากดูแลภรรยาดีมากเลยเวสวีทแมนเขาชื่ออะไรนะคะพี่อภิญญาเจเส์เจสยูเอลี่สวีทแมนยูเอลี่สวีทแมน เ e m a ม e เค้กโรแมนติกแทนแมนท์คอค like the cake เรื่อย l เก๋กำลังตัดเค้กกันใหญ่เลย โอเคนะคะวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ